เนี่ยคนนี้ไม่ได้กินวันนั้นเนี่ย
อ๋อ
เอาไปแล้วไม่ได้กิน <laughs> จะมาซื้อนะจะมาซื้อเอาไปกินเองใช่ไหมลูก
ค่ะ
คิม วันนี้อร่อย แน่นอนเอาไปเลือกเอาลูก เลือกเอา ของเจ๊แจ็คของป้าแจ็คเนี่ย
ยังจำชื่อได้เยอะ
จำได้ก็ อันนี้ ร้อยยี่สิบเก้าบาท ร้อยยี่สิบเก้าบาทนี่ก็โลหนึ่ง
เจ้าแม่
มากันทั้งทั้งหลานทั้งเหลนเลยทีเนี้ย คนหนึ่งหลานคนหนึ่งเหลน คนหนึ่งเพื่อนหลาน เอาลูกอะไรลูก
เลือกเลยเนาะเลือกเลยเจ้า
ฮะ อ่ะ เอาเลือกเอาเลือกเอาลูกใหญ่ลูกเล็กเลือกได้หมด
เลย เอาลูกใหญ่ลูกเล็กนะเอาเลือกเลือกข้างนอกเขาก็ได้
อ่ะ เลือกเลือกยังไง
เอาสุกพอดีเนาะ
ฮะ วันนี้น้องครีม พาน้องครีมมาซื้อเอ่อซื้อทุเรียนกับร้านป้าแจ็ค หน้าอนามัย อะไรนะ <laughs> อนามัยแม่ใจเออนึก
เอาลูกประมาณ
ฮะ
เอาไซส์ประมาณไหนไซส์กลางไซส์
เอาอะไรลูก เอาขนาดไหนเอา
นี่เลยมั้ยไซส์กลางกลางเนาะ
อันนี้เหรอ
นี่มันจะปูมจะลอก เอออันนี้จะได้เยอะกว่านะ
อันนี้เยอะกว่าเหรอ
ค่ะ
อันนี้ได้เยอะกว่า อ๋อ
ร้อยยี่สิบเก้า หมดราคา สามร้อยค่ะ
ขายดิบขายดีสามร้อย
จ้าแกะเลยเนาะ
<laughs> แกะเอ
ก่รีดไปเหมือนเดิม
อกรีดก่อนกรีดก่อนกรีดก่อนให้นั่นนั่นก่อนเดี๋ยวจะเอาไปทำอะไรต่อ
อ๋อจะไปถ่ายคลิปต่อ เขากรีดไป
<laughs> กรีดไปก่อน
เขากรีดไปเหมือนเดิม
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
อ๋ออ๋อเดี๋ยวไปถ่าย
กรีดกรีดตรงไอ้นั่นมันให้หน่อยกรีดตรง
ก็ตรงกลางภูเหรอคะ
อ่าตรงกลางภูอ่ะ โอ้นี่เสียงอิดอัดอิดอัดนึกว่าเสียงใคร เอาใส่รองเท้ารองเท้ามีเสียงมาด้วย โอ้นี่ก็เหลนนะเนี่ย มาไม่ทันหมดนะเมื่อวานผ่าน ตอนเช้าผ่านไปกลับมาบ่ายหมดเลย
ค่ะหมดเลยเมื่อวานขายดี
เออวานขายดีใช่ไหม
ไม่แวะถ่ายขายก่อนเมื่อวาน
<laughs> เนี่ยอยู่เยื้องๆอยู่เยื้องๆตลาดเจ๊จูโอ้คนมา นี่
ลูกเล็กก็มีจ้า
ลูกเล็กก็มีอันนี้
เข้ามาดูก่อนเลยเจ้า
อันนี้อันนี้มันสุกแล้วอ่ะเออมันนี้มันยังไงเนี่ยเอ้า
มากจะสุกพอดี
แม่อันนี้เป็นกล่องก็มีราคาสองร้อย
เจ้าเป็นกอง
อันนี้กำลังกินเลยเนาะ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับอ่าน้องครีมน้องครีมมาหยิบเอาลูก
เอาแบบนี้ไปหรือจะเอาไปลองแบบแกงค่ะ
เป็นแกะเป็นแกะนี่ก็เห็นเห็นเลยเห็นเห็นด้วย ได้ครับ
เนี่ย เนี่ย โอเค ขอบคุณนะครับผม ร้านเจ๊แจ๊คอยู่ตรงนี้ ขอบคุณ ขอบคุณคุณลุง ขอบคุณคุณลุง
ถ้าขายเนื้อโลสาม